G-View Advice ASRock King IT Network Xshot สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ OverclockZone นะฮะ เท่าที่รีวิวมานะครับบอร์ด STRIX เนี่ยจัดมาหลายรุ่นมากเลยนะครับสำหรับ segment ใหม่พวก Intel 200 หรือว่า Z270 เนี่ยวันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ จับต้องได้กับฟังก์ชันที่จัดมาให้แบบพอเหมาะนะสำหรับคนที่ต้องการ SSD ความเร็วสูงก็ยังมีมาให้ ก็อื่นๆยังคงมีหน้าตาที่สวยงามเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับ Z270H Gaming จาก STRIX ตัวนี้ฮะ สำหรับ Z270H Gaming ตัวนี้นะครับ bundle ก็ให้มาเท่าที่เห็นทั้งหมดนี้เลยนะฮะ มีอะไรบ้างนะครับ คู่มือ User Guide นี้ก็ค่อนข้างละเอียดเนาะ ถ้าคนประกอบเป็นแล้วอาจจะไม่ต้องดู IO Shield นะครับ ยังคงมาในธีมของ ROG เช่นเดิมนะ เห็นไหมฮะ ยังคงมีดวงตามาให้ ส่วนนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ไว้แปะโต๊ะ แปะเคส แปะอะไรก็แล้วแต่ นี่คือ SLI High Bandwidth Bridge นะครับ อย่าลืมว่ามันคือ High Bandwidth นะฮะสำหรับพวกการ์ดจอ Gen ใหม่ต้องใช้ High Bandwidth แล้วนะฮะ DVD Bundle ครับ พวกซอฟต์แวร์ต่างๆ อยู่ในนี้ แต่โหลดจากเว็บอาจจะเป็นตัวล่าสุดมากกว่า ถัดมา CPU Installation Tools นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ใช้แบบเดิมๆ ง่ายกว่า ถัดมาจะเป็นสาย SATA นะครับ มีมาให้ 2 เส้นในนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้อีกจะเป็น Cable Label นะฮะ สมมุติว่าคุณเอา SSD ได C ไว้สีขาว ได D ไว้สีเทา อะไรอย่างนี้ก็เป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่ต้องการจะประกอบเคสแล้วไม่รู้ว่าอันไหนสายไหนไปเส้นไหนไป SSD ลูกไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้นี้ได้เลย ส่วนนี้จะเป็น ส่วนลดนะครับสำหรับไว้ซื้อ Cable Mod นะซึ่งก็คือพวกสายถักอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ต้องเป็นการสั่งจากต่างประเทศ สุดท้าย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคู่มือการติดตั้งแบบคร่าวๆอีกหนึ่งอันนะครับ หน้าตาโดยรวมของบอร์ดนะครับยังคงมาในแนว STRIX เช่นเดิมนะฮะคืออะไรก็คือ PCB สีดำมีลายนี่เห็นไหมฮะลายบนแผ่นปริ้นจะเป็นสีขาวนะครับเพื่อไม่ให้มันเรียบจนเกินไปอันนี้ก็ตกแต่งให้บอร์ดมันดูทันสมัยและดุดันมากขึ้นนะครับ sink ทั้งหมดก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับสีดำๆออกอมม่วงนิดหนึ่งนะครับเช่นเดียวกับบอร์ดของ STRIX ตัวอื่นนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดในส่วนนี้ก่อน Socket CPU นะครับเป็น Socket LGA 1151 นะครับตามมาตรฐานของ Gen 7 และ Gen 6 นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกGen 6 อย่างพวก 6700 200K ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าไม่ K ก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัว Z ใช้ได้ทั้ง2อย่างนะฮะ แล้วก็มีภาคจ่ายไฟทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 เฟสนะครับ อันนี้นับจากตัวโช้ค ขยับมานะครับ ทางด้านข้างจะเห็นว่าตรงช่องจ่ายไฟเนี่ย 8 pin เนี่ยมันจะไม่ใช่แนวนอนแบบปกตินะฮะ แล้วก็จะเป็นแบบแนวตั้งอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดสายไฟดีๆหน่อยนะครับ กลัวมันจะติดตรงบริเวณ heatsink MOSFET นะครับ แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าพื้นที่ clearance มันก็มีเยอะเพียงแค่การบิดสายไฟนั้นอาจจะแปลกๆไปนิดนึง ถัดมาที่ตรง slot RAM นะครับ slot RAM นี้ก็ 64 กิกนะครับ รองรับสูงสุดแบบ DDR4 bus 3866 ในโหมด OC นะครับ เป็นแบบ non ECC ครับผม ทางด้าน expansion slot นะครับ อย่างที่เห็นว่าสล็อตแรกเนี่ยจะมี safe slot มาให้ ซึ่งจะเป็น bracket โลหะตรงนี้นะครับ ปิดยังไง ปิดเพื่อเวลาเราใส่การ์ดจอน้ำหนักเยอะๆนะครับ อย่างเช่นพวกการ์ดสมัยใหม่มี 2 สล็อตบ้าง 3 สล็อตบ้างนะฮะ ก็ใช้ไปนานๆ bracket พลาสติกอันนี้อาจจะมีการเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ปิดมาเป็นเหล็กเสริมความแข็งแกร่งให้มาแล้วนะครับ ส่วน bandwidth วิ่งยังไงกันบ้างนะครับ ก็ด้านบนเนี่ย 2 อันนี้นะครับ หลักๆ อันนี้ X16 ปกติใส่การ์ดจอตัวเดียวคงใส่ตัวนี้อยู่แล้วนะฮะ ถ้าใส่ 2 ตัวก็วิ่งเป็น X8 X8 นะครับ อันนี้ก็รองรับตั้งแต่ SLI แล้วก็ Crossfire นะครับ แบบ two way ทั้งคู่นะฮะ ส่วนด้านล่างสุดเนี่ยจะวิ่งมาเป็นแบบ X2 นะครับ ที่เหลือจะเป็น X1 ส่วนทางด้าน M.2 จะเห็นว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ M.2 ก็จะมีทั้งหมด 2 ช่องนะครับ Support PCI Express NVMe ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าจะมีตัวหนึ่งที่รองรับโหมด SATA ด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะต้องรองรับแบบ PCI Express อย่างเดียวนะครับ แล้วก็แน่นอนรองรับ Intel Optane Memory แล้วฮะ พอร์ต SATA นะครับ SATA 6 Gigabit หรือว่า SATA 3 มาตรฐานจะมีมาให้ทั้งหมด 6 พอร์ตนะครับ โดยที่จะออกแนวด้านข้างอย่างเงี้ย 4 ช่องนะครับ ก็ออกแบบมาให้รับกับตรงบริเวณรูสายไฟของเคสนะฮะตกออกมาก็เสียบเข้าตรงเลย ส่วนตรงนี้ แบบขึ้นด้านบนนะครับ จะมีมาให้ทั้งหมด 2 ช่องนะครับ แล้วแต่การใช้งานแต่bandwidth เท่ากันหมดครับ
ครับ
I/O นะครับ หรือว่า Input Output Port ทั้งหลายนะฮะ อันแรกเลย USB 2 นะครับ สีดำตรงนี้มีมาให้ 2 ช่องนะครับ ถัดมาก็จะเป็นต่อกราฟิก on CPU นะครับ ซึ่ง Skylake และ Kaby Lake มีมาให้ตามปกตินะครับ อันนี้จะเป็น DVI HDMI ถัดมาอันนี้จะเป็นช่อง USB 3.1 นะฮะ ซึ่ง 3.1 อันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ต่างกับ 3.0 ที่เป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามีแค่ Type A นะครับสำหรับ 3.1 ไม่มี Type C มาให้แต่อย่างใดนะครับ ถัดมา 3.0 4 ช่องนะครับ แล้วก็ PS2 ใช้ได้ทั้งเมาส์และคีย์บอร์ด ส่วนนี้จะเป็นพอร์ต LAN นะครับ RJ45 มีเทคโนโลยี LAN Guard เพื่อป้องกันแบบไฟตกไฟกระชากผ่านพอร์ต LAN ไม่ให้เมนบอร์ดอุปกรณ์อื่นๆมีความเสียหายนะครับ ขยับมาอีกตรงนี้จะเป็น8 Channel Audio นะครับ ซึ่งก็คุมโดย Supreme FX เดี๋ยวเราให้ดูต่อไปนะครับ มี Optical ด้วยเช่นกัน ชิปเสียงนะครับ ก็จะเป็น ROG Supreme FX S112A 8 Channel High Definition Audio Codec นะครับ support ตั้งแต่ 32 บิต 192 กิโลเฮิรตซ์นะฮะ มาดู BIOS กันนะครับสำหรับ STRIX Z270H Gaming ตัวนี้นะครับก็จะเป็น BIOS UEFI ที่แบบคลิกได้ใช้เมาส์ปกตินะครับหน้าตา BIOS ของ ASUS ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่างกันแค่ธีมด้านหลังว่าเป็นสีอะไรเท่านั้นนะครับตัวนี้ก็จะมาในสไตล์สีแดงคล้ายๆของ ROG นะครับ STRIX ส่วนใหญ่ก็เป็นสีนี้หมดนะฮะโดยที่ Easy Mode จะเริ่มมาหน้านี้นะครับจะบอกว่า CPU เราเนี่ย detail เป็นยังไงวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่แรมใส่กี่แถวอะไรอย่างนี้มีทั้งหมดกี่กิกบัตเท่าไหร่ Temperature บอกตรงนี้ Voltage นะมีหมดนะฮะ XP Profile สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับก็เรียกง่ายๆนะฮะว่าถ้าคุณจะเสียบฮาร์ดแวร์ต่างๆและใช้ให้มันตามสเปคหน้า Easy Mode เนี่ยตอบคุณได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมีอีกนะครับ Q Fan Control มีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็คือการปรับอุณหภูมิให้มันสัมพันธ์กับรอบพัดลมนะครับประมาณว่าสมมุติว่าเนี่ยอยากจะปรับเอง manual เห็นไหมฮะอุณหภูมิไปกี่องศาตอนนี้เอาสักถ้า30องศาให้รอบพัดลมมันวิ่งขึ้นไปสัก 50% อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็น fan curve เลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่อยากปรับตรงนี้เสียเวลาก็มีมาให้ Full Speed 100% Turbo Mode เอาแบบเน้นเย็นหน่อยหรือว่า Silent เน้นเงียบนะฮะลองดูกราฟกันได้เลยถ้าอยากง่ายกว่านั้นกดนี้เลยนะครับ Optimize All ก็คือตัว System เนี่ยมันจะทำการ Full Load ตัวเองแล้วก็ทำการปรับค่าให้มันเหมาะสมที่สุดนะครับก็ใช้ตรงนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าก็ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆให้ครบก่อนละกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นพัดลมหรือปั๊มหรืออะไรต่างๆเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ Advanced นะฮะ Advanced Mode ค่อนข้างใช้ง่ายนะของ ROG นี่ก็ AI Tweaker นะครับ Overclock ในนี้เลยเปิด MP ในนี้ปรับ B Clock ซึ่งผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ B Clock ตรงนี้ปรับแล้วค่า Frequency ของ RAM ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะฮะแนะนำว่าไปปรับที่ Core Ratio ดีกว่าซึ่งอยู่ตรงนี้อยากให้มันสัก5กิกก็50ไปก็ดูตัวคูณนะครับ50คูณ100ตรงนี้เป็น basic การ overclock มาตรฐานส่วนใหญ่เล่นสัก 4.5 กิกก็45ไปนะครับอย่างที่เห็นเลยเห็นไหมฮะด้านบนเขียนอยู่Timing Control นะครับของ RAM ก็ปรับรายละเอียดนะฮะค่า CL ทั่วๆไป Power Control นะครับ DigiPlus ตรงนี้เป็นพวก Load Line Calibration ถ้า Overclock หนักๆก็คงจะต้องเปิดเลเวลสูงๆนะฮะ Current Capability Overclock หนักก็ดันไปเลย 140% เมนูนี้หลักๆนะครับง่ายๆก็คือถ้าคุณจะ overclock เยอะก็ปรับให้มันเยอะไว้ก่อนแต่ก็อย่าเยอะจนเกินไปนะครับไปดูอ้างอิงจากต่างประเทศด้วยดีกว่าว่าเขา overclock ตัวไหนไปได้สักเท่าไหร่ก็ลองปรับตามกันแล้วค่อยๆไล่ดูกันนะฮะการ overclock ไม่มีสูตรที่ตายตัว Advanced นะครับอันนี้ก็เป็นเมนูปกติที่ BIOS ทั่วๆไปมีมาให้นะฮะ Onboard Device Config นะฮะ ปรับ LED ได้วันนี้นะครับ ตรงบริเวณ Audio เนี่ยว่าจะให้มันเป็นโหมดไหน Still Mode เปิดหรือปิดนะฮะ นี่ ตรง PCIe เนี่ยจะให้มันเป็น SATA หรือ PCIe ก็ปรับให้ถูกนะครับ ก่อนที่จะใส่ storage ลงไปนะฮะหรือว่าใส่แล้วแต่ยังไม่ลง Windows ก็ปรับตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะให้มันถูกต้อง Serial Port นะครับตามนี้ Monitor อันนี้ก็จะเป็นการดูเหมือนไอ้ตรง QFan Control เมื่อกี้แหละ แต่ว่าจะเป็นแบบ ยังไงดี คือเป็น list มามากกว่านะครับ QFan Config ก็ยังคงปรับในนี้ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่กราฟ Boot Device นะครับ หน้านี้เลย SPD Information ดู RAM ของเราว่าสเปคเป็นยังไงนะครับ Secure Erase ก็คือ เนี่ยเป็นการ ยังไงดีErase ลบข้อมูลของ SSD หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้เสียบอยู่ก็จะไม่มีอะไรขึ้นมาอย่างนี้ ที่เหลือมีอะไรบ้างนะครับ Save Profile ตามปกติสำหรับการ overclock Graphic Card Information ตอนนี้ไม่ได้ใส่ก็คือไม่มีนะครับ ตามนี้เลย BIOS ใช้งานง่ายนะครับ หลาย ๆ รุ่นก็เป็นแบบนี้เหมือนกันสำหรับค่าย ASUS สำหรับ STRIX Z270H ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 6,520 เท่านั้นนะครับกับคุณภาพของบอร์ด Series Republic of Gamer ของ STRIX ตัวนี้นะครับ จัดมาว่าได้คุ้มค่าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dual M.2 ที่ยังมีมาให้นะครับ ใส่ M.2 ได้ 2 ช่องเอาไปต่อ RAID ต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามงบประมาณของคุณแล้วกันนะครับ ตัวนี้ที่ตัดออกไปหลักๆก็คือเรื่องหน้าตาไฟ RGB ต่างๆ อาจจะยังไม่อลังการเท่าพวกรุ่นพี่ที่ราคาสูงกว่านี้นะครับ แต่ก็ยังคงมีมาให้ 1 จุดตรงบริเวณ แผ่นลายปริ้นแยกของตัวชิป Superior FX ของเขานะครับ แต่ว่าอื่นๆ ถ้าเน้นเรื่องคุณภาพหลักๆ บอร์ดตัวนี้สามารถเป็นคำตอบให้คุณได้แล้วนะฮะถ้าต้องการใช้ Gen 7 CPU ที่มีตัว K ลงท้าย เพราะมันเป็นตัว Z นั่นเองนะฮะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ได้ส่งเมนบอร์ดเจ๋งๆ อย่างนี้มาให้ในรีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ